สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Make Life Better นะครับ อี พี หนึ่ง นะครับ เราจะพูดกันเรื่อง หนังสือนะครับ เรื่องของไม่กล้าเปลี่ยนก็ไม่มีโอกาส ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ทำให้หลายๆคนนะครับ มีความกล้ามากขึ้น ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือหาโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ได้มากขึ้น ไม่กล้าเปลี่ยนก็ไม่มีโอกาส อี พี หนึ่ง นะครับ พูดถึงคนส่วนใหญ่ก่อนนะครับผม คนส่วนใหญ่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีน้อยคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ มีหลายคนมากนะฮะ ในโลกนี้ที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลก แต่ว่าน้อยคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และคำว่าโอกาสนะครับ โอกาส นั่นหมายถึงความพยายาม และก็ความรอบคอบ ถ้าเรามีความพยายาม เราก็จะมีโอกาสเข้ามา เราก็จะพบกับโอกาส สติปัญญา ไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด มาจากประสบการณ์ ของตนเองนะครับ และผู้อื่นนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็จะแบ่งปันในเรื่องของ เนื้อหาเนื้อความนะครับ ที่ทำให้เรามีความกล้าเปลี่ยน นะครับ และเราก็จะพบกับโอกาส ประสบการณ์ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งยุคนี้นะฮะประสบการณ์นี้สำคัญ ยิ่งกว่าปริญญา แต่ก็ใช่ว่าปริญญาจะไม่สำคัญนะฮะ ก็ยังต้องมีการเรียนรู้อยู่ เช่นกันเพื่อที่จะเป็นใบเบิกทางให้เราได้มีประสบการณ์มากขึ้น แต่ก็มีหลายคนในโลกนี้ ที่เรียนไม่จบแต่เป็นมหาเศรษฐีได้ เพราะเขามีความอดทน ความพยายาม ประสบการณ์เท่านั้นที่จะสร้างโอกาสให้กับทุกคน ผมจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งนะฮะ กาลครั้งหนึ่งนะครับ มีเจ้านกตัวหนึ่งนะครับ อาศัยอยู่บนต้นไม้เก่าแก่ ที่ดูจะทรุดโทรมลงทุกที แต่เจ้านกตัวนั้นก็ยังเคยชิน ที่จะสร้างรังอยู่บนกิ่งก้านผุพัง และเฝ้ามองบรรยากาศรอบๆ ทั้งๆที่รู้ว่าสภาพแวดล้อมไม่ดี คุณภาพชีวิต ก็อยู่อย่างย่ำแย่ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เจ้านกก็ไม่คิดจะจากไป เพราะสำหรับมันแล้ว สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งที่คุ้นเคย ถ้าจะให้ทิ้งความมั่นคง ไม่มีทางเป็นอันขาด จนมาวันหนึ่งครับ เกิดเรื่องนะครับเลวร้ายขึ้นนะครับ เมื่อต้นไม้ต้นนี้โดนพายุใหญ่ถาโถมเข้ามา ทำให้ล้มลงใน กระแสน้ำ เจ้านกจึงจำยอมนะฮะ ต้องบินหนี เพื่อหาแหล่งพักพิงแห่งใหม่ และมันก็ได้พบกับผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์กว่าที่เคยอยู่ และพบกับต้นไม้ที่แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ เต็มไปด้วยอาหารหลายๆชนิด ทั้งทิวทัศน์ก็งดงามกว่าเก่า อากาศก็อบอุ่น ถ้าต้นไม้ต้นเดิมนะครับไม่ล้มลงหรือไม่ เจอพายุใหญ่ เจ้านก ก็ไม่มีวันจะได้พบกับชีวิตใหม่ คงได้แต่จมอยู่กับความทุกโศก หวั่นวิตก และใช้ชีวิตอย่างไม่เป็นสุข แต่เพราะเหตุการณ์นี้เองครับ ที่ทำให้เจ้านกได้พบกับชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านผู้ฟังครับ สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคง ก็อาจจะไม่แน่นอนเสมอไป ดังนั้นโอกาสที่ดี อาจจะเจอตอนที่เรา ใฝ่หา ตอนที่เรายังไม่ล้ม หรืออาจจะเจอตอนที่เรา ล้มลงก็เป็นไปได้ทั้งหมดครับท่านผู้ฟัง ดังนั้นช่อง Make Life Better ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกท่าน ที่ได้รับฟัง ขอให้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะครับ ฝากทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์ กดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไว้พบกัน อี พี ที่สองนะครับเร็วๆนี้ด้วย ด้วยนะครับ ไม่กล้าเปลี่ยนก็ไม่มีโอกาส ขอบคุณครับผม Make Life Better ชีวิตที่ดีกว่าเดิม